ตอนนี้ค่ะไปติดตามเรื่องราววงการเพลงกันบ้างนะคะ อย่างที่พูดไปตอนแรกนะคะ สาวคนนี้ค่ะอึนบีนะคะ ก็มีการถอนตัวออกจากเกิร์ลกรุ๊ปของเธอนะคะ ยังไม่ทันจะเปิดตัวเดบิวต์เป็นศิลปินเกิร์ลกรุ๊ปหน้าใหม่แห่งค่าย วาย จี Entertainment แต่คิมอึนบีค่ะที่ถูกเลือกเป็นสมาชิกหลักของวงก็ตัดสินใจถอนตัวออกจากวงแล้วด้วยปัญหาสุขภาพ ว าย จี Entertainment เผยกับสื่อ Newsen ว่าคิมอึนบีถอนตัวออกจากวงแล้วตั้งแต่เมื่อ หก เดือนก่อน เพราะว่าเธอเจ็บปวดทรมานจากอาการปวดเอวที่เกิดขึ้นทุกครั้งที่ฝึกซ้อม ตั้งแต่ช่วงแรกที่เธอเข้ามาเป็นศิลปินฝึกหัดของ วาย จี อึนบีเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลมาโดยตลอด แต่อาการปวดก็กลับรุนแรงขึ้น ซึ่งเธอคิดว่าการฝึกซ้อมและการทำกิจกรรมหลังจากเดบิวต์อาจจะหักโหมเกินไป จึงขอถอนตัว ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากที่เธอไม่อาจจะทำความฝันให้สำเร็จทั้งที่ทุ่มเทกับ วาย จี มานาน คิมอึนบีเป็นที่รู้จักจากเวทีประกวด Mnet Superstar เค ทู ที่ออกอากาศเมื่อปี สองพันสิบ และก็ได้มาเป็นศิลปินฝึกหัดกับ วาย จี พร้อมกับคังซึนยุนแห่ง Winner ในปี สองพันสิบเอ็ด ก่อนหน้านี้ยูนาคิมจากเวทีประกวด Mnet Superstar เค ทรี ที่ถูกเลือกให้เป็นสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ของ วาย จี ก็ได้ถอนตัวออกจากวงเช่นกันทำให้ขณะนี้สมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ปใหม่ของ วาย จี ที่คอนเฟิร์มแล้วเหลือเพียงคิมจีซูและก็เจนนี่คิมเพียงสองคนเท่านั้น ส่วนตอนนี้ค่ะแผนการเปิดตัวเกิร์ลกรุ๊ปวงนี้นะคะคาดว่าจะเปิดตัวอย่างเร็วที่สุดก็คือเดือนพฤศจิกายนและอย่างช้าก็คือปลายปีนี้แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับคอนเซปต์และสมาชิกวงแต่อย่างใดค่ะ โอ้โหก็น่าเสียดายเนอะหลายคนอาจจะรอดูอยู่ว่าตายเดบิวต์ออกมาแล้วจะเป็นยังไง
ใช่แล้วครับผม
ถอนตัวไปซะแล้ว
นะฮะใครที่เป็นติ่งเป็นแฟนคลับอยู่ก็คงเสียใจกันไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะก็อดดูเธอมาวาดลวดลายนะอ่ะตอนนี้พักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวเรากลับมาอีกช่วงหนึ่งนะคะช่วง
Inside เราอัพนั่นเองครับผม
Inside Round Up